สวัสดีค่ะ Pheerada Piyajetsada นะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ บริษัทโชคผลิตทรัพย์จำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะทำเกี่ยวกับวัตถุดิบส่งอาหารสัตว์ค่ะ บริษัทของเรานะคะก่อตั้งมาแล้ว 4 ปีค่ะ ความเชื่อในการทำธุรกิจนะคะพลอยเชื่อว่าพลอยจะเป็นหนึ่งบุคคลนะคะ ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในเรื่องเกษตรกรไทยค่ะ เพราะธุรกิจนี้นะคะ ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในด้านการเกษตรค่ะ ชอบทำธุรกิจนี้นะคะ เพราะว่าได้พบปะเกษตรกรนะคะ รวมถึงกลุ่มรากหญ้านะคะทำให้พวกเขามีความรู้ในด้านการเกษตรที่มีคุณภาพค่ะ และได้ช่วยกลุ่มธุรกิจ ปศุสัตว์และก็การส่งออกด้วยค่ะ เป้าหมายของพลอยนะคะก็คือการนำความรู้และในด้านเทคโนโลยีนะคะ ในเชิงต่อยอดเกษตรกรรมนะคะ ให้กับเกษตรกรไทยทั่วทุกพื้นที่ไทยค่ะ หนึ่งเลยนะคะที่มอบให้กับลูกค้านะคะ คือสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ เนื่องจากเรานะคะคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าตลอด แล้วก็ชุมชนนะคะ เพื่อให้เกษตรกรนะคะ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ มีการจัดตั้งเกี่ยวกิจกรรมชุมชนนะคะ หรือมีการจัดตั้งสหกรณ์นะคะ ให้ช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทยในเรื่องของผลผลิตนะคะ เพื่อจะได้ส่งออกไปทั่วโลกค่ะ ความสุขของพลอยนะคะพลอยเชื่อเสมอค่ะ เรื่องการ give ก่อน take นะคะ การให้ก่อนได้รับนะคะ ความสุขของพลอยก็คือการให้เกษตรกรไทยนะคะ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ นั่นก็คือความสุขของพลอยนะคะ ส่วนความสำเร็จนะคะ ธุรกิจของพลอยนะคะ เติบโตไปพร้อมๆกับเกษตรกรไทยค่ะ ที่มีรายได้มากขึ้นและผลผลิตที่ดีขึ้นค่ะ ช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับพลอยมากที่สุดนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่เปิดบริษัทแรก ๆ ค่ะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของคนเดียวใช่ไหมคะ เราต้องหาลูกค้าคนเดียวนะคะ เราต้องลงหน้างานคนเดียวค่ะ ก็เลยวุ่นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าท้าทายมากๆนะคะ แล้วการที่ได้รู้จักกลุ่ม BNI นะคะ ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์พลอยมากค่ะ เราไม่ต้องทำงานคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะ กลุ่มนี้นะคะรวม SME นะคะ หลาย ๆ ประเภทธุรกิจเข้าด้วยกันนะคะ และทุกคนนะคะช่วยเราหาลูกค้าค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบกลุ่ม BNI มาก ๆ เลยค่ะ และในกลุ่มนะคะ ยังมีการประชุมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็คนในกลุ่มนะคะ ก็ยังมีทัศนคติบวกให้กันตลอดเวลาด้วยค่ะ ข้อแรกนะคะก็อยากฝากเรื่องการตลาดค่ะ อยากให้รู้เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ รู้คู่แข่งนะคะ แล้วก็ทำ feedback เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็ นำ feedback นะคะมาเป็นผลลัพธ์ในการทำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสู่ลูกค้าค่ะ ข้อ 2 นะคะก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องของการเงินค่ะ อยากให้คิดเสมอนะคะว่าการเงินคือเส้นเลือดใหญ่ในการทำธุรกิจเลยนะคะ ก็อยากฝากไว้ว่าให้ทุกคนนะคะ วางแผนเรื่องการเงินให้ดีค่ะ สุดท้ายนะคะพลอยก็อยากขอบคุณตัวเองนะคะ ที่กล้าตัดสินใจในการทำธุรกิจนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นลูกค้าที่น่ารักของเราเสมอนะคะ ในการเชื่อใจในวัตถุดิบของเราค่ะ ขอบคุณเกษตรกรไทยนะคะ ที่ผลิตผลผลิตที่ดีให้กับพลอยค่ะ ขอบคุณ BNI นะคะ ที่ทำให้พลอยได้มายืนอยู่ตรงนี้ และได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ